ความรัก ความศรัทธา ความเสียสละ การพัฒนาการศึกษาย่อมมาจากแรงรัก แรงศรัทธาในวิชาชีพครู ครูถือว่าเป็นกระดุมเม็ดแรก และเป็นรากฐาน รากแก้ว ต่อการปลูกฝังความรู้เพื่อยกระดับความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ สู่เส้นทางชีวิตที่ดีงาม ครูรมิดา ชาญประโคน ครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ครูชายขอบ ผู้เป็นกัลยาณมิตรของเด็กนักเรียน สร้างรากฐานให้เป็นรากแก้วของประเทศชาติ
แรงบันดาลใจที่มาเป็นครูค่ะ ตั้งแต่เด็กๆ พ่อแม่ได้ปลูกฝังแนวคิดที่ดีๆ ถือว่าพ่อแม่เป็นครูคนแรกของเรา
ผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ โดยมีรางวัลในระดับชาติทั้งสิ้น สิบแปด รางวัล แบ่งออกเป็นรางวัลดีเด่นสาขาวิทยาศาสตร์ จำนวน เจ็ด รางวัล และรางวัลดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรม และการเป็นแบบอย่างที่ดีในวิชาชีพ จำนวน สิบเอ็ด รางวัล
ก็ได้ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ วิจัยท้องถิ่นค่ะ และเรื่องราวต่างๆก็เป็นที่มาของการนำความรู้ที่ได้ลงสู่นักเรียนในเรื่องของยุววิจัยท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิชาอื่นๆ จะมีการจัดกระบวนการสอนแบบ Active Learning ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่อยู่ในห้องเรียนค่ะ เราจะออกศึกษาข้างนอก แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทดลองหรือสำรวจนะคะ เด็กๆก็จะมีความภาคภูมิใจในส่วนนี้มาก แล้วเกิดเป็นผลงานยุววิจัย แล้วก็โครงงานวิทยาศาสตร์บูรณาการ โดยเฉพาะการบูรณาการวิทยาศาสตร์กับคุณธรรมค่ะ เข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เด็กๆมีความสุขสนุกสนานในเรื่องของการ เรียนรู้ค่ะ คุณครูคิดว่า คุณครูปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่าง นะคะ ก็คือ ถ้าเราทำดี ถ้าเราปฏิบัติดีนะคะ เรานี่แหละจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน นะคะ นักเรียนก็จะแอบดูเราว่าเราสอนยังไง เราทำยังไง เราประพฤติปฏิบัติยังไง นะคะนี่คือ วิธีการก็คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะแต่ไม่ใช่ไปบอกเขานะคะแต่ให้เขาคิดเองทำเองแก้ปัญหาเองค่ะด้วยกระบวนการอาจจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็น active learning วิธีการหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นที่ปรึกษา ให้กับนักเรียนทั้งหมดทั้งโรงเรียนนะคะในเรื่องของการทำ ไอ เอส นะคะที่นักเรียน สามารถที่จะมาขอคำปรึกษาได้ นะคะซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ทั้งระบบนะเข้าสู่โครงการ ของโรงเรียนสุจริตและโครงการของโครงงานโรงเรียนคุณธรรมนะคะซึ่งเราเอามาบูรณาการกันทั้งหมดเลยนะคะ
เริ่มทำงานด้วยกันน่าจะเป็นโครงงาน คุณธรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะที่ทำให้ดิฉันได้กล้าที่จะเป็นผู้ที่จับไมค์พูดหน้าที่สาธารณะได้ก็เป็นเพราะคุณครูรมิดา ชาญประโคนค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญค่ะ
ท่านเป็นคนที่ทุ่มเทนะครับในเรื่องของการ ทำงานเป็นอย่างมากนะครับจะเห็นผลงานวิชาการของท่านเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ดูแลลูกศิษย์ให้ประสบความสำเร็จคุณครูที่เป็นต้นแบบอีกท่านหนึ่งของ ของโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารแห่งนี้แล้วก็เป็นต้นแบบของลูกศิษย์ในเรื่องของความขยันแล้วก็ ความตั้งใจในการทำงานแล้วก็เป็นคนที่มีความ มีเมตตามากต่อลูกศิษย์ทุกคนนะครับ
วิชาชีพครู เป็นวิชาชีพที่เปิดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจของผู้เรียน ประเทศชาติ วิชาชีพครูจึงเป็นวิชาชีพที่ครูรมิดา ชาญประโคน ศรัทธาและภาคภูมิใจ จะยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อรักษาเกียรติศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพนี้ และสร้างประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป